ผมว่าตอนได้รู้แขกรับเชิญผมว่าเฮ้ยโหแม็กเจนมาว่ะ
ขอบคุณมาก แม็กเจนมาว่ะ
แม็กเจนไม่ใช่มานะแต่แม็กเจนมาว่ะ
<laughs> ไม่ใช่มาว่ะ
มาว่ะมาว่ะ
แล้วทำไมคุณไม่แต่งเพลงวันนี้ผมเดินลงทะเล
ผมเขียนไปแล้ว <laughs> แต่มันมาไม่เท่าเข้าป่า
จริงป่ะ
เออ
มีเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ผมเขียนแบบเขียนล้อตัวเองอะหากมีเวลาฉันอยากไปทะเลจะไปเกเรเสเพลกับน้ำตา
เอ้ย
พอละพอละพอละเอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้า
<laughs> ล้อเล่น
โทษช็อต
ทุกคนคิดว่าไม่มีใครฟังกูเลย
ไม่โปรโมทเลย
เอาฟัง
ฟัง
ใครพูดแทนตัวเองว่ากูหรือมึงวิดพื้น15ทีตรงนั้นเลย
แมงสาบ
ไปเลย
คุณบ้าพลังขนาดนี้เหรอคุณเฟย แต่ไม่น่าหุ่นดีขนาดนี้
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการ TAG เพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ